ดีครับผมเอกปรญยูมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยท่านผู้ชมครับการพ่ายแพ้ของกลุ่มกบฏบรวรเดชนั้นไม่ใช่เป็นการต่อต้านครั้งสุดท้ายของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับพอหลังจากนั้นได้มีทหารยศจากกลุ่มหนึ่งได้ลุกขึ้นมาก่อการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งภายใต้ชื่อว่ากบฏนายสิบครับ หลังจากความพ่ายแพ้ของกระบฏบาวนเดตซึ่งเป็นข้าราชการทหารที่จงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชการที่เจพระองค์ท่านได้ส่งสละราชบัลลังก์และไปใช้ชีวิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีส่วนอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันก็เดือดร้อนมาถึงก็ต้องเดือดร้อนถึงอยู่แล้วบอกว่าไม่รู้เลยก็คงเป็นปไ,ไม่ได้อย่างน้อยคนที่อยู่ใกล้ๆก็ต้องรู้บ้างน่ะใช่ไหมครับมันต้องรู้ถึงกันก็มีส่วนหนึ่งที่ทําให้ ที่ทำให้สถานภาพมันสั่นคลอนลงอ่ะใช่ไมคือมันไม่มั่นคงแล้วจนถึงที่เราเอามาอ้างกันนะที่เขียนเป็นจดที่จริงเป็นจดหมายต่อต่อว่าค่อนขอ,นอนาาดับคณะรัษฎรที่เราเรามามาใช้เป็นเหิืดิงสำคัญอีกข้าพเจ้ายอมสละราชสมบัติอ่ะใช่หไหมไอ้นั้นเป็นแค่ย่อนหน้าเดียวมันไม่ใช่ทั้งหมดในะคนโค้ตเนี่ก็คือคลึกลิปประมุลมาโคตนี่ก โตษแต่เฉพาะตรงนั้นที่จริงจดหมายตั้งแต่ต้นนี่เขาพูดถึงว่าเขาจะสละราชสมบัติแล้วนะเพราะเขาน้อยเนื้อต่ําใจอ่ะกับคณะรัษฎรอะไรเงี้ยเขาว่างเข้ามาด้วยซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทางด้านจิตใจต่อกลุ่มผู้รักสถาบันเป็นอย่างยิ่งและความกระทบกระเทือนใจนี้ได้กลายเป็นโอกาสให้หมู่นายทหารชั้นประทวนกลุ่มหนึ่งคิดวางแผนยึดอำนาจการปกครองจริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้ออ้างหรือว่ามีมีบางคนไป ไปทำให้เขาคิดแบบนั้นหรือเขามีเชื่อความคิดอยู่แล้วบอกไม่ได้หมดมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนอย่างว่าขกบฏครั้งอื่นๆที่มันมีหัวหัวเรือหัวคณะที่ชัดเจนเพราะมันจะมีหลักการอะไรออกมาในการทําที่มันบอกเลยว่าเพื่อที่จะนุ่นจะนี่แต่ถ้าอะไรที่มันม,มันคุมเครือการก่อการครั้งนี้แตกต่างจากการปฏิบัติการที่ผ่านมา เราเป็นความพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยน้ำมือของทหารชั้นประทวนยศจ่าแทนที่จะเป็นความพยายามของกลุ่มนายพลเช่นในอดีตซึ่งทหารเหล่านี้มีข้อได้เปรียบที่ห้ามมองข้ามคือความใกล้ชิดกำลังพลและความเป็นตัวแทนของชนชั้นรักญาซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนายทหารชั้นประทวนนะครับที่เป็น หัวหน้าผู้ก่อการกรบฏท,ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเป็น,นทหารชั้นประทวนคือยศสูงสุดแค่สิบเอกนจาสิบเอกพุ่งให้เป็นพวกที่เรียนทหารในประเทศทั้งนั้นไม่ได้รับอิทธิพลทางความคิดของระบอบก,การปกครองแบบใหม่ในโลกสมัยนั้นคือระบอบประชาธิปไต,ต,ย,ตยเลยกบฏในสิบประกาศนะฮะประกาศเหตุผลในการพยายามรวบรวมคนเพื่อก่อการกรบฏในสามข้อ หนึ่งไม่พอใจการการบริหารงานของของพระยาพหลนะของนาย,ยกรัฐมนตรีซึ่งตรงนี้เนะี่ยยังไงมันก็ต้องเกิดแน่ๆเพราะว่าในสองสปีแรกเป็นเรื่องของการรบราข้าวฟันการแย่งอำนาจกันอยู่การสารปนาระบอบก,การปกครองจากประชาธิปไต,ย,ตยที่คณะราษดรคณะราษฎรตั้งใจไว้ยังไม่เป็นยังไม่เป็นผลเพราะว่าเหตุการณ์ยังไม่สงบแต่ก็เป็นข้ออ้างของคณะในสิทธิอภินนี้นะสองเนี่ย ผู้มาับบัญชาไม่ได้เลาความเป็นธรรมจากราาัฐบาลก็คือเมื่อคณะราษฎรได้อำนาจมาทหารที่ยังต้องใช้คำว่าทหารที่ยังจงรักภักดีต่อระบอบเก่าก็ย่อมแตกเป็นธรรมดานะครับอ,อันนี้เราใช้คําว่ามันต้องมีผมเคยเขียนบทความสมัยเขียนในโลกวันนี้ว่าการปูนปูนบำเหน็จเมื่อเสร็จสิ้นเป็นเรื่องธรรมดาโดยเพราะเป็นเรื่องธรรมดาของประเทศที่ที่ระบอบก,การเมืองการปกครองยังล้าหลัง ก็คือถ้าใครเป็นฝ่ายชนะก็จะฝ่ายนั้นก็จะได้รับบำเหน็จบำนาญไปตา่ตางๆกันคนที่ไม่ได้อยู่ในเอาง่ายๆแล้วการการรับประหาร19กันยาแล้วก็มีการพูดเรื่องจปล7จปล10จปล12ใช่ไหมนะคณสายบ,าบังคับบชาสายงานบ,างบังคับระดับผู่งั้าัญชาที่เรียนจปรลรุ่นเดียวกัแบบคุณทักษิณเรียนทประหารรุ่นเดียวแบบคุณทักษิณก็แปะเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น หลังสองสี่้าก็ลักษณะนี้แหละก็เจ้านายบางคนก็คงไปพูดกับลูกน้องในแถองแยนไยแปก <c oughs> ผมเราไนีแปกแล้วฝ่ายคณะราษฎรได้บําเหน็จได้ความดีความชอบได้เป็นฝ่ายกลุ่มกําลังทั้งหมดถ้าเกิดความคุกคุนประเด็นที่สามคือรัฐบาลประชาธิปไตยไม่เทิดทูนพระหมหากษัตริย์สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นแม้กระทั่งเวลาผ่านมาแล้วเจ็ดสิบเก้าปี ะข้ออ้างขอ,งของของของฝ่ายที่พยายามทำลายระบบปกครองแบบประชาธิปไตยระบบประชาธิปไตยก็คือจะบอกว่าข้อหาเดียวกันก็คือไม่จงรักภักดีคือการไม่เทิดทูนก็คือไม่จงรักภักดีสำหรับผู้ก่อการลำดับต้นๆได้แก่สิบเอกสวัสดิ์มหมามัตสิบโทหม,ม่อมเจ้าทวีวงศ์วัชรีวงศ์สิบเอกเข้มเฉลยพิษสำหรับแผนที่วางไว้นั้นมีความรุนแรงและเด็ดขาดเกินจะคาดคิด โดยกำหนดไว้ว่าวันที่5สิงหาคม2478จะเป็นวันปฏิบัติการตามแผนนั้นขั้นแรกคือส่งกำลังเข้ายึดกระทรวงกลาโหมเป็นกองบัญชาการการชั่วคราวจากนั้นก็จู่โจมสังหารบุคคลสำคัญบางคนในคณะรัฐบาลอันได้แก่พันเอกหลวงพิบูลสงครามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหลวงอดุลเดชรัตอธิบดีกรมตำรวจพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภา ประธานผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พระองค์เจ้าวันวัยทยากรวรวรรณที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีแต่สำหรับพระยาพาหลพลพระยุหเสนานายกรัฐมนตรีนั้นฝ่ายก่อการคิดจะไว้เป็นตัวประกรันตามเป้าหมายคือจะจับพระยาพาหลพเป็นตัวประกันทั้งจะไม่ฆ่าแต่ว่าคนอื่นจะต้องฆ่าทิ้งเพื่อป้องกันการล้วนรวมกำลังมาต่อต้านไม่ให้เรานึกภาพการรัฐประหาร ในประเทศเราจะเป็นอย่างนี้ไปคุมไปคุมไปคุมแต่สมัยนั้นถึงฆ่ากันเลยตอนหลังนี่มีแต่ไปคุมตัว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 นอกจากนี้ผู้คิดก่อการยังมีแผนเปิดที่คุมขังนักโทษการเมืองออกมาเป็นกําลังสมทบเพื่อกวาดล้างฝ่ายรัฐบาลให้สิ้นซากโดยเตรียมการไว้ว่าหากยึดอำนาจได้แล้วก็จะทูลเชิญพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7กลับสู่ราชอาณาจักร าการกบฏในสิบนี่เกิดหลังกรบฏบวรเดชไม่ถึงปีนล้นมีคนถูกจับจํานวนมากนะในสมัยกบฏบวรเดชถูกจับจํานวนมากเลยก็จะปล่อยพวกนี้ออกมาคือคนพวกนี้ต้องบอกว่าต้องใช้คําที่ท่านปีดีเคยใช้ตอนที่ให้สัมภาษณ์ BBC ภาพภาษาไทยเมื่อปี2525ทั้งอ่หาท่านบอกคนพวกนี้คือพวกเคาน์เตอร์เรีบรูชั่นคือพวกต้านอภิวัตอภิวัตคือการปฏิวัติประชาธิปไตยขุนนางเก่าหรือฝ่ายนุรักษ์นิยมก็มี มีพลกําลังส่วนหนึ่งที่เป็นทหารอยู่ไม่งั้นไม่เกิดกบฏวอนเดตถ้าไม่มีกองกําลังทหารอยู่ใช,ใช่ไหมครับมันก็ชัดเจนฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันสั่งสมมาเรื่อยๆมันก็มาปะทุเป็นทางออกทางหนึ่งแต่ผมไม่คิดนะถ้าเป็นผมนะผมไม่คิดว่าเขาจะวางแผนน้เองหมดทั้งหมดถ้าในสิ่งคงไม่ใช่คงต้องมีอะไรมากกว่าน,นั้นอย่างไรก็ตามเพราะแผนการได้ระบุให้มีการสังหารบุคคลสําคัญจึงทําให้สมาชิกในกลุ่มผู้ก่อ,อก,การบางคนไม่เห็นด้วย และนำความไปบอกกับผู้บังคับบัญชาแน่นอนว่าแผนการทั้งหมดถึงหูของพระยาพผนพลพยุหาเสนาผู้เป็นนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการกองทัพบ,บกนำมาซึ่งคำสั่งให้จับกลุ่มกลุ่มนายสิบกลุ่มนี้ปฏิบัติการชนิดสายฟ้าแลบเข้ากวาล้างจับกลุ่มกลุ่มนายสิบเริ่มตั้งแต่เวลา12นาฬิกา30นาทีของวันที่3สิงหาคมพุทธศักราช2478จนถึงวันที่7สิงหาคม ซึ่งตลอดช่วงจับกลุมนั้นไม่มีการต่อสู้ขัดขืนแต่อย่างใดทุกคนยอมจำนนแต่โดยดีการจับกลุมเริ่มจากกองพันทหารราบที่สองวังจันกเกษมมีพันตรีหลวงประหาริปูราเป็นผู้บังคับกองพันเข้าจับกลุม1ิเอกแช่มบวบลืม10บโทแพ้วแสงสองสูง10บโทหม่อมหลวงกวีวงวัชรีวงสิบเอกเข็มเฉลยพิษสิเอกกวยศินทุวงสิบเอกเท่งแซ่ซิม สิบเอกตะเข็บสายสุวรรณและสิบเอกถมเกตอําภัยนอกจากนี้หลวงพิบูลสงครามได้สั่งไปยังผู้บังคับกองพันต่างๆให้เข้าจับกุมนายทหารแชมปประทวนคนอื่นที่คิดก่อการอย่างต่อเนื่องได้ผู้ต้องหาทั้งสิ้น21นายเมื่อถูกจับกุมผู้คิดก่อการทั้งหมดจึงกลายเป็นกบฏถ้าเราวิเคราะห์กันเนี่ยการรวมตัวกันของคนก็พยายามที่จะขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าต้องการจะบอกบางอย่างหรือต้องการจะขึ้นมา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็คิดว่าประมาณนั้นแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะรวมกันได้อย่างเป็นแน่นเป็นหนาเพราะว่าการคนในระดับในสิบเนี่ยการเชื่อมร้อยต่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการรวมศูนย์ถ้าโครงสร้างของทหารมันจะเป็นแบบนั้นครับมันจะได้ในระดับหนึ่งถึงที่สุดคุณก็ต้องพ่ายแพ้อย,อยู่ดีถึงคุณยึดได้คุณก็ยึดได้บางส่วนไม่ใช่ในสิบท,ทั้งหมดมันจะลุกคือขึ้นมาไม่ใช่ก็นี่นะฮะก็คือถึงบอกว่าตัวเขาตัวเขาทําเองทั้งหมด ถ้าในสิบเนี่ยคุณลองดูขอบขลายของความเป็นในสิบจ้าทหารชั้นประทวนนีทําอะไรได้ขนาดไหนหรือว่าเขาเป็นแค่เครื่องมือแล้วมีคนชุดอื่นที่มาคิดทําให้คิดวางแผนให้ในการที่จะล็อกตัวคนนู้นคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายหรือการที่จะสังหารบุคคลสําคัญเนี่ยก็ยิ่งไม่ง่ายยและทันทีที่กวาดล้างฝ่ายกบฏลงได้อย่างสิ้นเชิงฝ่ายรัฐบาลจึงได้จัดตั้งศาลพิเศษพิจารณาความผิดของพวกกบฏเป็นพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลพิเศษแก้ไขเพิ่มเติม จากพุทธศักราช2,476ซึ่งมีข้อพิเศษดังนี้ในการที่จะลงอาญาประหารชีวิตแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามคำพิพากษาสารพิเศษผู้ต้องคำพิพากษาจะทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายดีกาขอพระราชทานอภัยโทษต่อพระมหากษัตริย์ให้ยื่นดีกาภายใน48ชั่วโมงนับตั้งแต่ได้อ่านคำพิพากษาถ้าผู้ต้องคำพิพากษาไม่ยื่นดีกาภายในเวลาที่กำหนดหรือได้ยื่นไปแล้ว แต่ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามกำหนดเวลานั้นท่านให้เอาตัวผู้ต้องหานั้นไปประหารชีวิตโดยไม่ชักช้าคณะกรรมการสารพิเศษชุดนี้มีถึงเจ็ดนายสอบสวนคดีอย่างเร่งรีบประกอบด้วยพันเอกพระยาอาภัยสงครามพันโทพระยาวิชัยยุทธเดชาคณีพันโทหลวงเกรียงศักดิ์พิชิตพันโทหลวงรนสิทธิ์พิชยัยพันโทหลวงเสรีเรืองฤทธิ์ร้อยเอกหิรันปฐมานนท์ และนายสงเงียมการจะนะเสถียนคำพิพากษาตัดสินในวันที่3กันยายนพุทธศักราช2478ให้จำคุกทหารผู้ก่อการตลอดชีวิตส่วนพลเรือนอย่างนายนุ่นนภัทรลุงต้องจำคุก16ปีขณะที่สิเอกสวัสดิ์มหมัตซึ่งปฏิเสธตลอดข้อหานับตั้งแต่ขั้นสอบสวนถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในตอนเช้าตรู่ของวันที่13กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2,479นั่นหลักประหารป้อมราจุลจอม9หลังการจับกลุ่มเพียง6เดือนเท่านั้นเมื่อแกนนำกบฏในสิบเสียชีวิตลงฝ่ายจารีนิยมก็ล้มเลิกการเปลี่ยนแปลงกับปกครองได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าหลังจากนั้นประชาธิปไตยของไทยเราก็ไม่ได้ก้าวหน้านะครับเพราะหนึ่งในคณะราษฎรกับเลือกเป็นเผด็จการเสียเอง ท่านผู้ชมครับผมเอกวัลลยยูวอมนปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัถทหารไทยต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ